หาบเร่แผงลอยนี่เข้ามาเกือบ2 ปีเอายังไง
ตอนนี้เราก็คือมันจะมี2แบบก็คือเป็นจุดผ่อนผัน
ครับ
กับนอกจุดผ่อนผันจุดผ่อนผันนี่คือจุดที่มันต้องทำตามระเบียบนะก็ต้องมีบ้าง
อืม
เราก็ยกเลิกไปบางหลายจุดแล้วแต่นอกจุดผ่อนผันเนี่ยแต่ก่อนมี700กว่าจุด
เออ
15,000 คน
อืม
ตอนนี้เรายกเลิกไป200กว่าจุดแล้ว
ครับ
คือเอาออกไปแต่เราค่อยเป็นค่อยไปพี่ชัย
อืม อืม
ผมเชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องปัญหาปากท้องนะ
ใช่
คือถ้าเกิดเรารุนแรงเราบอกไล่หมดเลยเนี่ยมันก็ไปสร้างปัญหา
อืม ไม่ได้
สังคมแต่ค่อยเป็นค่อยไปแล้วให้เวลายกอย่างเช่นนะตรงวิทยุเนี่ยมันจะมีจุดที่แบบขายอยู่20เจ้าเราบอกให้เวลา6เดือน
อืม ครับ อ่า
พอ6เดือนสัญญานะออกเขาค่อยๆอย่างตรงถนนสาสินเนี่ยซึ่งแต่ก่อนมียาวเลยนะทั้งถนนเลย
อืม อย่าใช่ใช่ผมจำได้เคยไปเดิน
เอาออกหมดละ
อ่าฮะ
แต่ให้ไปอยู่ตรงสวนลุมแทนเรามีเวิ้ง
แล้วเขาโอเคไหมเขา
เข้าไป
พอใจไหม
ขายดีกว่าเดิมอีก
ใครดี <laughs> เอาแถวนั้นคนไปออกกำลังกาย
ใช่แล้วก็มีจากโรงพยาบาลจุฬา
จากจุฬาอ๋อ
แล้วก็ทำเป็น hawker center คล้ายๆสิงคโปร์
เออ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 
เนี่ยผมว่ามันก็ค่อยเป็นค่อยไป
อืม ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วคนรายได้น้อยก็ทั้งฝั่ง demand supply นะ
ถูกต้อง
ไอ้คนก็อยากจะหาของกินที่ไม่แพง
ถูกต้อง
ใช่ไหมอันนี้ก็ช่วย match ใช่นะแต่ว่าผมว่าเราเห็นปรับปรุงทางเท้าไอ้ฟุตบาทแล้วก็หาบเร่แผงลอย
ไอ้แนว hawker center สิงคโปร์นี่จะนำมาใช้ได้แค่ไหน
นะฮะตอนนี้ท่านนายกก็ให้นโยบายมาละ
อืม
คุยท่านนายกก็ใต้ทางด่วนเพลินจิต
เออ
มีเวิ้งใหญ่เลยของทางด่วน
เออเออ
อย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นเรามีหาบเร่อยู่มาผมว่า80รายมั้ง
เออ
ซึ่งเป็นจากโรงงานไอ้ธนาคารกรุงไทย
ใช่ใช่
ก็เอาตรงนี้ทำ
อืม
เราทำอีกที่หนึ่งก็คือตรงสวนลุม
อ่าฮะ
แล้วก็ทำข้างศาลาว่าการเป็นโมเดล
ครับ อืม
ผมว่าก็เทรนด์ดีขึ้นเดี๋ยวเราจะทำต้นแบบที่ใต้ทางด่วนนี่แหละ
อืม อืมแต่มัน
เดี๋ยวหลังไปทำสกู๊ปกัน
เอาสิ
นะครับ
แต่ว่ามันก็จะไปกระทบไอ้ street food เสน่ห์ของเราซึ่งอยู่ข้างถนนต่างๆไหม
อ๋อนี่คือเอาคนเดิมนี่แหละ
คนเดิมเนี่ยนะแต่จัดให้มันเป็นระเบียบหน่อย
แต่มาอยู่ใน ระเบียบแล้วก็มีทำ
ดูมีสะอาดสะอ้านหน่อยอ่าฮะ
ใช่แต่ว่าคนเดิมเพราะว่า ถามว่าทำไมเราไม่ให้คือเราไม่ต้องการให้คนมาอยู่บนถนนนะ
ใช่อ่าฮะอ่าฮะ
ถูกไหมสุดท้ายแล้วคงต้องไปแต่ว่าเราเอาคนเดิมว่ามันอยู่ในสมดุลแล้ว
อืม ใช่
ตรงนี้มันสมดุลคือโอเคค้าขายคนมากินพอ
อืมฮึอืมฮึ อืมฮึ
เราไม่ได้ create ไอ้ supply ใหม่
อืมฮึ อืมฮึ
เอาคนเดิมจะย้ายเข้าไปปรับให้ระเบียบให้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ อืมฮึ